จะใส่เนื้อปูเราจ้า แขกจะมาถึงแล้ว ใบมะกรูด สวัสดีค่ะทุกคน มามีต้องร็อกนะคะวันนี้ก็ <laughs> เปิดถุงช้อปปิ้งอีกแล้วไม่ใช่อะไรพอดีว่า วันนี้เป็นวันว่างแล้วเราก็ได้ไปซื้อของมาพรุ่งนี้จะมีนัดกับสาวๆนะคะ Club Tuesday ของเราเนอะไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนว่างพร้อมกันวันอังคารเราก็อุ้ยผักช้ำ <laughs> ทุกคนว่างพร้อมกันวันอังคารเราก็นัดมาทานข้าวมาอะไรกันอัปเดตอะไรเงี้ยนะคะเรียกได้ว่าชวนมากินข้าวกันแหละแบบเหงาอะไรเงี้ยเนาะไม่ได้เจอกันนานหลังจากแบบโควิดอะไรยังไงตอนนี้คือทุกอย่างที่เดนมาร์กสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ทยอยฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ที่เราจะมาเจอกันทุกคนก็คือต้อง test กันมาเนาะอย่างแม่ต้อมก็ไป test มาแล้ววันนี้ก็คือผลเป็นลบนะคะไม่ได้ติดโควิดอะไรเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ไปร้านขายของส่งนะคะไปซื้อของมาจริงๆตั้งใจจะไปซื้อ ปูนะคะเพราะว่าเราจะทำเมนูน้ำยาปูกันนะจ๊ะ ก็เลยจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูนะคะว่าเราไปได้อะไรจากร้านขายของส่งเนาะจริงๆเหมือนแบบ บ้านเราก็เหมือนกับแมคโครบ้านเรานะคะคือถ้าเราเป็นบริษัทห้างร้านเราก็จะมีแบบส่วนลดของ การซื้อของครั้งนี้นะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้แบบเป็นบริษัทอะไรเราก็คือจ่ายราคาปกติอะเนาะโอเคก็ให้ดูคร่าวๆเนาะไม่ต้องไปซื้ออะไรมาบ้างอันนี้ก็เป็นกุ้งเนื้อกุ้งที่แกะแล้วนะคะเพราะว่าขี้เกียจ อะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายๆดีเป็นเนื้อกุ้งแกะแล้วแช่แข็งกุ้งลายเสือตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ปลาทูนะคะ ปลาทูแช่แข็งเหมือนกัน และอันนี้ก็คือพระเอกของงานที่เราจะมาทำพรุ่งนี้จะทำน้ำยาปูนะคะ ขนมจีนน้ำยาปูก็เป็นปูม้า800 กรัมหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็คือแบบ แบ่งครึ่งมานะคะเป็นแบบครึ่งตัวมาก็ ถามเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าอันนี้คือใช้ได้เลยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สดแต่ว่าเนื้อก็ไม่ได้เละไม่ได้อะไรนะคะก็เนื้อก็ยังเป็นชิ้นเป็นอะไรอยู่รสชาติก็ดีอยู่ก็หนึ่งก็คือถูกสองก็คือ สะดวกแล้วก็ ถ้าไปซื้อปูสดก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่ามันสดจริงไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมแล้วก็แพงด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นผักนิดหน่อยมันไม่ได้มีเยอะที่ร้านขายส่งอันนี้ก็ลงอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก่อนนะ โอเคต่อนะคะแล้วก็มีพวกผักนิดหน่อยโหระพาผักชีใบกุ้ยช่าย แล้วก็ ไซส์ใหญ่มากถั่วงอก1 กิโล นะคะแล้วก็มะม่วง2 ลูก ก็มันไม่ได้เหมือนประเทศแบบของไทยอะไรเงี้ยนะมันไม่ได้หอมแต่ว่าเด็กๆก็ชอบทานกันนะคะผักกาดดอง แล้วก็แป้งเกี๊ยวแป้งห่อเกี๊ยวนะคะ กะทิ แล้วก็ไม่ต้องอยากทานแบบแกงจืดมะระมาหลาย ครั้งแล้วมาแบบสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอแบบแช่แข็งมาก็เอามาลองดูไม่รู้ว่าแบบแช่แข็งมันจะอร่อยไหมแล้วก็นี่ เส้นขนมจีน ลูกชิ้นหมู ค่ะแค่นี้หมดแล้วก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมีนัดใครมาบ้างโนก็สาวๆเมาท์มอยการทาน plan ก็คือว่าจะทำขนมจีนน้ำยาปูเลี้ยงเพื่อนๆนะคะแล้วก็อาจจะมีทำขนมนิดหน่อยแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรดีแต่ว่าคิดไว้เราอยากทำขนมไทยอาจจะทำบัวลอยเผือกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูนะว่าแบบส่วนผสมอะไรเรามีพร้อมไหมเดี๋ยวยังไงถ้าสุดท้ายแล้วแบบ ขนมไทยไม่มีส่วนผสมก็อาจจะกลับไปเป็นเค้กนะคะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแล้วกันแล้วก็ถ้าได้อัปเดตอะไรยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันนะจ๊ะ ขอทานมื้อเที่ยงก่อนจ้า หิวมากเลยวันนี้มีน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำเงี้ยวแล้วก็โรยด้วยน้ำพริกน้ำย้อยนะคะ ทุกคนได้เวลาไปรับลูกๆแล้วนะคะเวลาบ่าย 3 โมงแล้วโอ้ยเวลาผ่านไปเร็วมากเลยแต่ละวันแต่ละวัน แล้วยิ่งวันหยุดแบบนี้นะ แป๊บๆต้องไปรับลูกแล้วไปเดี๋ยวเราไปรับเด็กๆกันนะคะ โอ้ย เดนมาร์กวันนี้ร้อนมากร้อนมากแต่ก็ดีกว่าฝนตกอะเนาะ เรามีเซอร์ไพรส์ให้เด็กๆด้วยนะเดี๋ยวเด็กๆกลับบ้านมา เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูก่อนว่าเซอร์ไพรส์อะไรที่แม่ต้อมเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ นี่เลยจ้า ลองน้ำเอาไว้เปิดสระแล้ว แต่ไม่รู้ว่าน้ำจะเย็นหรือเปล่าอ่ะเพราะว่า เราเปิดน้ำตอนบ่ายโมง แบบ2 ชั่วโมงน้ำมันอาจจะยังไม่อุ่นอ่ะ โอ้ยังเย็นอยู่เลยไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าแต่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูว่าเด็กๆกลับบ้านมาเจอสระน้ำเราจะแบบดีใจกันไหมเนาะ ไปรับพี่ Noah กับ August กันดีกว่า
Hvor er de der?
ถึงบ้านเราแล้วครับมามีจะพี่โนอาอย่าเพิ่งลงมามีจอดรถดีๆก่อนนี่ยังจอดรถไม่ดี โอเค ถึงบ้านเราแล้วครับพี่ Noah กับน้องรู้เปล่ามามีเตรียมอะไรไว้ให้พี่ Noah กับน้องด้วย
Vi skal i.
Is เหรอโอ เค
Jeg åbner mit vindue.
แล้วมี อย่างอื่นให้อีกนะ มี is แล้วมีอย่าง
Mor, jeg åbner mit vindue.
อื่นอีก
Hvad
เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านก็เห็นว่ามัวเตรียมอะไรไว้ให้ ไปดูกันนะ ไปดูเปล่า <laughs> เป็นไง Noah เย้
Se det op. Det er vandet, der gør det.
อือฮึ ไปเข้าบ้านเปลี่ยนชุดไหม ลงน้ำเปล่า
Jeg skal bare bade.
ไป ลองไปดูสิน้ำเย็นมากป่ะลูก <laughs> น้ำเย็นนะสิครับลูก เอาขาแช่แช่แล้วก็เอาเก้าอี้ลงไปนั่งได้อะ หนาวสิ อ๋อ ต้องรอให้น้ำมันอุ่นนะสิลูก มันต้องรอนาน พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้อาจจะได้
Det er sommer i dag.
อ๋อ
Nej, det er kun i morgen. Det er i morgen, det er sommer.
ว้าว
Du må gerne skyde lidt mere end mig.
วู้
Nej. August, prøv at skyde med vand på mig.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วนะคะ ส่งเด็กๆเข้านอนกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แม่ต้อมก็จะมาเตรียม ของสำหรับที่จะทำอาหารรอรับเพื่อนๆ คลับ Tuesday ของแม่ต้อมพรุ่งนี้นะคะ ก็ อาหารอย่างที่บอกไปว่าจะทำเป็น ขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ก็ตอนนี้ <coughs> เดี๋ยว คืนนี้เราจะนึ่งปูรอเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปู ที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วก็จะนึ่งเนื้อปู แล้วก็อาจจะแกะเนื้อปูบางส่วนไว้ทำผสมในน้ำยา แล้วก็อาจจะมีแบบไม่แกะด้วยเนาะ มันจะได้แบบเวลาเสิร์ฟจะได้ดูสวยๆนะคะ แล้วก็ว่าจะทำขนมบัวลอยนะ ตอนนี้ก็เตรียม อยากจะให้ดูเตรียมเครื่อง เอาไว้แล้วนะคะ ก็จะมีแป้ง แล้วก็มีเผือกกับคั้นน้ำใบเตยเอาไว้ ก็เดี๋ยวว่าจะทำเป็นบัวลอยเผือกกับใบเตยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะปั้นเอาไว้ แล้วก็ หั่นผักรอที่เท่าที่จะทำได้นะคะสำหรับเครื่องเคียงทานขนมจีนสำหรับพรุ่งนี้แล้วก็ อันนี้ก็ได้ทำขนมปังด้วย ขนมปังให้เด็กๆไว้ทานตอนเช้านะคะ ก็แม่ต้อมทำหลายสิ่งอย่างมากก็ซึ่งเป็นเรื่องปกติ <laughs> ไม่ใช่แบบแปลกอะไร หลังจากนี้ก็คงจะต้องทำ lunch box ให้เด็กๆด้วยแล้วก็เตรียมอาหารรอไปด้วยก็โอเคค่ะเดี๋ยวคืนนี้ยังอีกยาวไกลเนาะเดี๋ยวยังไงอาจจะไม่ได้ vlog อะไรแล้วหลังจากนี้ก็คงจะแบบลุยงานในครัวแล้วก็เก็บบ้านนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล Good morning นะคะเช้าวันอังคารนะคะเช้านี้ก็ไปส่งเด็กๆมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้กลับบ้านมาก็เก็บกวาดบ้านอะไรให้มันดูแบบ สะอาดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้มาสะอาดมากแต่ว่าก็โอเคพร้อมรับแขกได้นะคะก็ค่ะตอนนี้9 โมง เดี๋ยวจะเริ่มทำ อะไรที่พอจะเริ่มทำได้ไปก่อนเนาะ ก็เมื่อคืนอย่างที่บอกไปก็มีปั้นบัวลอยเสร็จแล้วแล้วก็นึ่งเนื้อปูแกะเนื้อปูเสร็จแล้วอะไรที่มันต้องใช้เวลานานๆก็คือเราเตรียมเอาไว้ก่อนแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำ แกงกะทินะคะเป็นมาทำน้ำยาปูเลยดีกว่าว่าแล้วก็ แล้วเดี๋ยวก็คงจะต้องทำต้มไข่ต้ม เรามากันแบบชิวๆง่ายๆเนาะแบบไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรก็เอาเท่าที่ได้แล้วก็เดี๋ยวมาค่อยๆมาช่วยกันทำนะคะเพราะตอนนี้เวลา9 โมงก็มาถึงก็อาจจะกินกาแฟกันก่อนก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงจ้ะ สรุปว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบ 11 โมงแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็ยังมาไม่ถึงกันสักทีเนาะเพราะว่าก่อนจะมากันก็ขอให้ทุกคนแวะไปตรวจโควิดมาก่อนนะคะว่าต้องมีผลลบมา <laughs> อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วแบบแม่ต้อมทำอาหารทำขนมทำอะไรจนจะเสร็จหมดแล้วนะคะแขกก็ยังไม่มาก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วนะคะอันนี้เป็นกะทิที่จะทำสำหรับทำบัวลอยนะคะบัวลอยก็คือปั้นเอาไว้แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาปูนะคะ น้ำยาปูที่ทำเอาไว้แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวรอ ตอนจะทานแล้วก็คือจะใส่เนื้อปูนะคะแล้วก็มีเนื้อปูแกะอันนี้ที่แกะเอาไว้เมื่อคืนก็เดี๋ยวก่อนจะเสิร์ฟเราก็จะใส่ลงไปนะจ๊ะนี่เตรียมนี่ด้วย ชานมไข่มุกเพราะว่าเพื่อนขิมบอกว่าจะมีชาเผือกมาให้แม่ต้อมทำไข่มุกรอก็ทำแล้วนะคะคือทำทุกอย่างแล้วให้เธอแล้วจริงๆนะคะเธอก็ยังไม่มากันสักทีนะคะแล้วก็โตก็จัดแล้วเครื่องขนมจีนก็พร้อมแล้วนะจ๊ะมากันสักทีนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ก็วันนี้ที่จะมาก็จะมี เพื่อนขีมนะคะ น้องมิ้น น้องมิ้นก็จะมี baby โอลิเวียมาด้วยนะคะ แล้วก็มีแม่เอิงแม่เอิงก็จะพา baby ทัวร์มาด้วยนะคะ ก็ เนี่ยเร็วๆ <laughs> เจ้าบ้านแบบรอแบบอ้อหิวแล้ว อยากให้แขกมาแล้วนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวยังไงรอเพื่อนนะ เพื่อนมาก็อาจจะได้ถ่ายวิดีโอหรือไม่ได้ถ่ายหรือว่าติดเมาส์อะไรยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ไปก่อน แขกมาแล้วนะคะสองคนแรก
พร้อมกับ
เอ้ยนัดกันใส่สีดำหรือเปล่าวันนี้ตลกจังเลยเดี๋ยวดูแม่เอิงใส่สีอะไร อะไรอ่ะ
เอ้ยเราเพิ่งเห็นชุดแม่ต้อมว่าแม่สูงเพราะเมื่อกี้พากับเพื่อนอยู่
ทำไมนัดกันใส่แอ นิดนึง
เซ็กซี่
เอ้ยตลกอ่ะ ใส่ชุดสีดำหรือเปล่า
เออ
นี่เพื่อนๆมาแล้วดีใจเพื่อนๆมาอาหารไม่เป็นหมัน <laughs> รออยู่รออยู่ กินก่อนเด้อ
ค่ะ คาเฟ่ไม่ต้อง
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่หน้าตาดีไว้ก่อนหน้าตาต้องสวยงาม
ยิ่งกว่า Chef's Table อีกอะ
นั่นไงนั่นไง ดูแม่มิน แม่มินพูดได้ดี <laughs> อย่างเงี้ยอนุญาตให้มาบ่อยๆ โอเคค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไว้โรยตอน
สวัสดีค่ะทุกคนสรุปแล้วนะคะ พอเพื่อนๆมากันครบเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรกันอีกเลยนะคะ ทานอาหารด้วยกันคุยเมาท์มอยเวลาก็ผ่านไปเร็วมาก แล้วก็ เมาเพลินอ่ะไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้แบบอะไรเลย ก็มีถ่ายรูปอาหารนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็ ผลสรุปมาว่าเพื่อนๆชอบน้ำยาปูของแม่ต้อมนะคะ ดีใจมากคือทำครั้งแรกแล้วก็แบบแอบลุ้นว่ามันจะออกมาดีไหมเนอะเพราะว่าปูก็เป็นปูแช่แข็งแล้วก็สูตรก็เปิดหาเอาตรงนั้น นี่ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ เวลา 5 โมงเย็นก็ไปรับเด็กๆ กลับมาจากอนุบาลกลับมาจากโรงเรียนกันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้ คาดว่าจะไป ออกไปเล่นหลังบ้าน แล้วก็น่าจะวิ่งไปบ้านเพื่อนบ้านนะคะ แอบได้ยินเสียงเจียวจ้าวกันนิดนึง ก็โอเคค่ะ ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ครอบครัวเรารอคอยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกัน ติดตามกันนะคะ เป็นทริปที่แบบพี่ Noah August คือตั้งตารอคอยกันมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะคะทุกคน รออัปเดตนะจ๊ะ บ๊ายบาย